ปกติแล้วการล่าผีหาผีหรือเกมทำนองนี้มันจะต้องตื่นเต้นใช่ไหมครับ งั้นผมจะเปลี่ยนมุมมองพวกคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phasmophobia กับการหาผีสุดหรรษา เนี่ยใครเขาโหลดช้าไอ้โหแม่งอย่างช้า
โอ้ห้องเน็ตกาก ไม่ใช่เน็ตหรอกคอมกากหนักกว่าเน็ตอีกเหี้ยทีนี้ ใครมาขโมย headgear จากมือกูไปวะ
เฮ้ยเหมือนกูจะเจอว่ะ
กดรอบกดรอบ กดรอบเอ้ากดรอบกดรอบ
มึงไม่ได้ถือกล้องมึงเห็นกูรอบเลยไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ้า มึงก็ดูข้างบนสิไอ้เหี้ย
ชออะไร ฮะ
มึงออกมานอกบ้านนี้ มึงมาดู
<laughs>
มึงแห่กีตาดูข้างบนท้องฟ้ากดออกอ่ะ
กูบอกว่ามันไม่ใช่
<laughs>
ghost orb มึง ให้กูเจอกระจับหัวมึงมากระชากกระชากนี่กูเปิดแล้วกูปิดเองกูนักเลงพอไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วงเวทไม่ใช่อูเจีย
เนี่ยอะไรวะครับเนี่ย
ไม่ใช่มาร์กี้พอด้วยเสียดายว่ะ
ตุ๊กตา อ่าตุ๊กตาแน่ๆเลยชัวร์
เออใช่ตุ๊กตาเราจะแทงกันสุบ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  แทงรวดเดียวให้หมด
ตุ๊กตาวูดูสบู่กุใจ
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้มั้งอะ
เจอกระดูกยังอ่ะ
เอ่อยัง นี่คือหมวด Nightmare จะมีของต้องสาปและกระดูกที่เราต้องเก็บภาพ หาหลักฐานผีสองอย่างที่ผีจะให้เรา และหลังจากนั้นคือเรื่องบันเทิง อ๋อกระดูกกระดูก
แล้วมึงไม่พูดล่ะหึ
แน่ปิดประตูซะด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย ในนี้ตรงมันแต่ประตูนี้
ไฟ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 ม่วง
มันมาทำอะไรตรงนี้สักอย่าง ปิดไฟมันปิดไฟมันปิดไฟ
แล้วมันอยู่ไหนน่ะ มึงเอาที่วัดอุณหภูมิมาให้กูดิ
Are you here? Are you here?
มันอยู่ตรง ตรงไหนวะ
เอา
เอ้า
โอ้พูดทำไมวะเนี่ย Are you here?
นี่นี่นี่
Are you here?
มันอยู่ตรงทางเดิน
ทางสรุปมันอยู่ข้างนอกทางเดินเหรอ
มันมันมันยืนอยู่ตรงทางเดินแล้วมันก็แตะประตู
นี่นี่ นี่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไร
อ้าวไปไหนละ
อะไร
อ่ะ
อะไร
เมื่อกี้สิบเอ็ดอ่ะ
อืม
อ้าวอยู่นี่แล้วเดินมานี่ละ เดินมาละอ่าเดินมาเรื่อยๆเดินมาอีกเดินมาแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่หมายถึงผีเหรอ
ใช่
โอ้ก็ตามมาไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อโอเค
นี่อะผีอยู่นี่เนี่ยเก้าแล้วแปดแล้ว
เออไปแล้วไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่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 มันโยนจานโยนจานโยนจานกระเด็นเลยพี่น้อง
เอ้า
เอาวะ
ทำไมอยู่ ตรง เดินอยู่สองข้างห้องขอไปเลย
Are you here?
เดี๋ยววางดักก่อน
Are you here? Where are you? Where are you? Are you here?
เหยียบเกลือเหยียบเกลือ
ไม่มีรอยตีน
Are you here? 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 Are you here?
อืมเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร Where are เอ้ย
แต่ประตูอีกอะ เอาของปะ
มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหลักฐาน
มีแน่
หลักฐานนะ
มี มี มี
มีอะไร ไหน
มี
กดออก มีกดออก
ฮะ
เออนั่นแหละกดออกใช่กูจะพูดกดออกอ่า
มึงเนี่ยมั่วซั่ว
โชว์ไหล
มึงโทเลย
โอเคมันก็ดอบแล้วก็ต้องดู
ดอท หมอเฮียอะไร หัวบังวะ
กูจะเสียสละทำงานอย่างหนักหน่วงจะดูกล้องให้ไป
นี่
เฮ้ยมันเมื่อกี้มันอะไรอะไรมันกระเด้งเหรอเมื่อกี้มันเขียนสมุดหรือว่าอะไรวะ เฮ้ย what the hell เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันเห็นอะไรกระดิกอะเมื่อกี้เมื่อกี้ เนี่ยเมื่อกี้ ย้อนคลิปดูได้เลยเมื่อกี้มันมีเหมือนมีอะไรเด้งอะ
ไอ้นั่นแน่เลย
อะไรวะ
ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ
มันเขียนมันเขียนจริงด้วยเนี่ย
โอ้นั่น
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นแหละ
โยนใส่หัว โอ้สไลดิ้งอะเมเลเวนเนนตีไม่น่าใช่ไทย
Are you here? Are you here? Where are you?
ตี เหรอ
Where are you?
หนูว่าแมวอะ
ข้าเป็นกูข้าเป็นกูข้าเป็นกู
มึงเป็นเฮียอะไรกูถามยี่เถอะไอ้เพื่อนรัก
เฮ้ยสติยี่สิบห้ามึงเข้าไปดิสติมึงอะเต็มร้อยเลย
มึงอย่ามาพูดทะเลาะทะแหละ
สติมึงอะเกินร้อยสุดแล้วตอนเนี้ย คนอื่นเขายี่สิบหก้ยี่สิบห้ากันหมดแล้ว
โอ ย สติเท่าไหร่ไม่สำคัญเข้าไปหนึ่งกูคือหนึ่ง
ขอดูแม่หน่อยครับ
เครียด
ไฟหรือเปล่า ไม่ปิดไฟด้วย เอขอดูแม่หน่อยสิครับผม เออ
ไม่ต้อง
แน่
เอ๊ะใช้ก็ได้เผื่อฟังอะไรไปนั้นไกล
ไอเด็กเฮียนี่บังอาจมาปิดพัสดง
ๆพัสดุ
เจอทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่โปเตดอนโอ
เอ เอ
คนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่เลบานอนเออ
เอ
อาบอบนวดอะนะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอกแม่งเที่ยวอ่างไอสัตว์เอ้ย
ฮะฮะเป่าคามือกูเลยนี่
ไม่ทำไมมัน
เจ้าคนนั้นก็คืออีแหม
ปิดไฟอ่ะ
มันชอบปิดไฟในห้องซักล้างไม่รู้เป็นโรคอะไร
มึงปิดเด็กมึงปิดเด็กมึงปิดปุ๊บกูเปิด
เฮ้ยตะเกียงมันมีพลังงานมึงดู มึงดูตะเกียงกู
เฮ้ย
มาวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ย
มันก็ได้แค่ยืนอ่ะมันไม่เดินอ่ะ
What the
มันพูดอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
แม่วะเนี่ยมึง
อุ้ย
มึงวางดีๆดิ
อุ้ย
กูไปอยู่ที่ไหนได้บ้างเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงมึงเนี่ยเอ็ก
แน่จริงมึงก็หักแคร์กู
คอ
แต่ประตูอีกแล้ว อย่าเด้อกูไม่สมัครเด้อ
เฮ้ยตะเกียงแม่งบั๊กเว้ยมึงดูดิเฮ้ยกูวางไม่ติดสักทีเลยอะ
มึง
ไม่กระเด็นลง
ตะ ตะเกียงกู งอมานี่ดิ
เออ
น่ะมึงบั๊กเหมือนกันกับกูโอเคกูมีเพื่อน
มันเป่าเทียนที่มือนี่เนี่ยเอาแล้วกูวางได้แล้วจะหยิบทำไมเล่า
เออหายบั๊กแล้ว
นั่นนั่นนั่นถ่าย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 
กล้องไหนกล้องไหนกล้องกล้อง
สวย กูกูจะยืนมองหน้ามึง
มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมองหาใครวะ
นานๆเอ๊ะก็ดิ เปิดไฟให้มาหน่อยดู อ้าว กูว่าแล้วต้องเป็นในอ้วนนี่
ปัญหาคือตัวอะไรเอ่ย โอ้ยเสียงแม่งโคตรดัง
จะตามกันทำไมเฮียอะไรแห่อะไรของมึง มันทะลุประตูมาว่ะ
มันทะลุประตูว่ะ
เสียงอะไรอ่ะมันโยนอะไรอ่ะ
เอ้าใครปิดไฟอ่ะ
กูมันไม่ปิด
ผี แม่ปะว่ามันปิดไฟบ่อยจังอะ
นี่มันปิดอีกแล้วเนี่ยนี่นี่นี่
มันคือแม่ ดับไฟแล้ว เอาของเล่นมาเล่นนี้
สติสตังค์สังขารชนะตู้
สังคังชนะตุตะ นี่ วันนี้พี่ขอนำเสนอตุ๊กตาหัวยางยืดเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวมันจะยืดเดี๋ยวแป๊บนึงมันเออ ตุ๊กตาหัวยางยืด เอ้ยมัน มันทำยังไงให้มันยืดวะ เข้าไปในกำแพง
พี่ต้องเอาพี่ต้องเอาไปถูแบบถูระหว่างร่องร่องที่มันเป็นแบบ ร่องประตูอ่ะ นี่นี่ทำให้ดู มานี่ดิมายิ้มหน่อย
เออมันยืดอยู่เมื่อกี้
มึงถืออะไรเอก อันนี้คือมึงถืออะไรอยู่อะ
ถืออะไรอ่ะ ไม่ถืออะไร
เนี่ย <laughs> กำลังจับอากาศนะ
ขยันแต่ อ่ะเอาไป ไอ้พาราโบลิกกูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
เฮ้ยกูลืมของไว้รถเดี๋ยวกูมาเว้ย
กูไปดิกูไปด้วย
กูไม่เชื่อพูดเลยว่ากูไม่เชื่อ
ดูกู มึงจะเอาอีกแล้วใช่ไหม มึงจะเอาอีกแล้วใช่ไหม มึงโดน
อยู่ก็ โอ้ยเฮียตกใจ
ของ
มึงหลอกใครเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็จะมาเกิดตรงนี้ให้เราบันทึกเล่นๆโอ้ยประตู
เอาเงินกู
โอ้กู นี่กูตีทะลุล็อกเกอร์ทำไมล่ะ
ชิบหาย เอา
แล้วมึงไม่ปิดรถด้วยแล้วมึงจะเดินออกมาทำไมกันทั้งหมดกูไม่เข้าใจ
เออ
คือไม่เป็นคือไม่เป็น
ไอชิบหายแล้วกูก็เหนื่อยด้วยนะ
เนี่ยเนี่ย จิ้มจิ้มจิ้ม
มึงมานี่ดิ
กูจุกเอาเลยมาจุกเลย
แล้วยืดติ ยืดติกูทำไมวะเนี่ย
โอ้
มึงตีกูไม่โดนเพราะกูวัวเลิฟเยอะเลิฟเยอะอยู่ทำไมอ่ะ อะดิ กูม้วนไงอะดิไอ
ผีบอกทำพี่เลย ผีถ้ามันเจอหนูก็ไม่ได้ห้องนั้นถ้ามันตามกูมาแล้วก็ นานนานด้วยอ่ะใครไปทำร้ายเขาอ่ะ
เขาเขา กูจิ้มตุ๊กตา แล้วระหว่างก็ไอพอต่อคนไอทะเลาะกันอยู่ว่ากูก็จิ้มกูก็จิ้ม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 จนหมดอ่ะ
แล้วเมื่อกี้หนูจะกดพูดหนูไปกดคิวอะแล้วแม่งเปลี่ยนจากสมัครเป็นคอนะหัวใจกูตกอยู่สะตุ้ม ใจกูตกอยู่สะตุ้มเลยผีเลี้ยวเข้าห้องกูอยู่ข้างหลังมัน
กูกำลังจับเฟรนช์ฟรายแดกเลยไอ้เหี้ย
เออกูเห็นแบบเออพวกมึงทะเลาะกันแล้วก็รู้สึกว่าอยากมีอยากมีส่วนร่วมไง กูก็เลยเรียกลูกพี่กูออกมาไอ้เหี้ย
มึงวางตุ๊กตาตัวนี้ดิ
มันใจไม่ได้แล้วเนี่ยกูจิ้มหมดแล้ว ทารุณกรรมตุ๊กตา
วางดิวางวางโต๊ะตาลงดิวางบนโต๊ะวางบนโต๊ะ บนโต๊ะ วางได้ไหม เออเอา เออเออลบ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 เออ มึงจะออกมาไม่ออก
แล้วทำไมมาทุบโลกต้องมองหน้ากูด้วยวะ แล้วก่อนหน้านี้พวกมึงทะเลาะกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โดนกูนะ
เฮ้ย
มันอยู่ไหนอะ
ออกนอกบ้านไปแล้ววะเจ๊อันเตี๋ยเหมือนกัน
เออลงไปเพื่อน เออลงไปเพื่อน มึงจู้กูไปหมดแล้วเพื่อน เฮ้ยมันหัน
ฮะ
เมื่อกี้เสียงปิดประตูอะ
ไม่นะ
อยู่ห้องใต้ดินอยู่ห้องใต้ดิน
มันถึงผีอะเหรอ
หมายถึงหนูอะ อ้าวมอบนี้ก็สวยดี พี่มาดูเนี่ย
ไม่หาไม่เหอะแม่งแล้วผีเพ้อ ไอ้เฉย
ไอ้ก้มหน้าเดี๋ยวผีมาเออเออมอบ
จุกจุก
ไม่ใช่ อย่าแมนเปล่าเนี่ย
เรียกว่าเรียกว่าไม่เน้นหลักฐาน เน้นกระทืบกันมาก่อน อ้าวผีย้ายผีอยู่ใต้ดิน เออผีย้ายอยู่ใต้ดินจริงด้วย Are you here? Are you here? Are you here? Where are you? Where are you? Where are you? Okay. น่าจะแม่แหละไม่มีหลักฐานที่ศาลด้วย
พี่เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่หน้าบ้านให้ในห้องเด็ก
ในห้อง โชว์ตัวด้วยเฮีย
กูกระแทกกระแทก
ผีมันหาตัวเดียวอยู่ในบ้านอ่ะ
ก็เอาอยู่ อ้าว
จริงๆก็ได้แล้วปะวะ
เออ
สติอะ
อ๋อสติยังว่ายี่สิบห้าเว้ย
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่
ก็น่าจะแม่ไหมไม่มีหลักฐานที่สามแล้วก็ วิ่งไม่เร็วไม่ใช่ทั้งเร็วไปนานแล้วก็เต ก็เหลือแม่ตัวเดียว
ไอ้ยี่ห้าได้ไงก็มึงรอจิ้มตุ๊กตาซะหมดอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ย มึงไม่แบ่งชาวบ้านชาวช่องเขาจิ้มอ่ะ
เฮ้ยแต่สติกูเหลือศูนย์แล้วที่แน่ๆอ่ะ
ไปเอาข้าวเหนียวมา
กูก็เออก็ต้องเหลือศูนย์แล้วมึงจิ้มขนาดนั้นอ่ะ มีสิบมึงจิ้มร้อยไง เนี่ยไม่มีเหลือรู้ว่าจิ้มได้ไอ้เหี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยมึงลงไปข้างล่างเดี๋ยวผีมันก็อีเวนต์เองเชื่อกูว่า
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกยิ่งจิ้มหมดเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวกูไปเรียกมันเอง
เออ
ขอแป๊บ
เออไปเรียกมันไปเรียกมันใต้ดินน่ะลงมาเลย ลงไป
หัวมันเอาใจละ
ไอ้เหี้ย ไม่เน้นหาผีเน้นทะเลาะ
ลงไปเลยเออลงไปเลย
อ๋อ
ลงไป
ไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยแบบ หน้าแบบอะไรของมึงอะ
มาไปยกพวกตีมันมากับกู มา
เออมึงลงไปดิ ยก ยกพวกตีมันแต่ไม่นำกูนะหมายถึงว่าชวนกูไปตีแต่ไม่นำกูหมายความว่าไง
ไปสิ มึงไปหาอาวุธมาก่อนมันต้องมีอาวุธ
เออกูมีอยู่ นี่เลยค่ะ
นั่นคือ
ควานถอดำเพ็งอ่ะเอามาเลย ไป
มา มาที่
เออ เออไป มึงก็ถามมึงเปิดกูดิ
<laughs> มันไปไหนแล้วอะ มันอยู่ไหน
อยู่ใต้ดินว่างไปดูดู
ใต้ดินก็เฮียแล้วปิดประตูขังกูชิบหาย
เอ้ยน้องตุ๊กตาคอยืดได้แล้ว
เออ
เฮียอยู่นี่เอง
กูแดกอยู่มึงก็ตามมาลองสอนกูไอ้คุย
เฮ้ยเพราะอะไรวะมึงมาทำให้มันเสร็จเสร็จดิ
ไปไปอยู่ข้างในเดี๋ยวกูตามไป
ไปสิมึงอะต้องนำกู
ปิดเดี๋ยวเฮียสติมึงได้เหลือยี่สิบห้าเอาเปิดหาพ่อมึงอะ
ไปเปิดไปปิดที่ห้องหลัง ปิดห้องใต้ดินเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้ว
เปิดทำเหี้ยอะไรเอ๊ะ ปิดให้หมดยี่สิบห้าแน่นอนกูพูดเลยจังหวะเนี้ย เอาอีนี่ออกไปนอกบ้านดิไอ้สัสแล้วมึงก็บอกว่าสติไม่เหลือยี่ห้า
ไม่อุ้ย คือมึงต้องให้มันหันไงแต่ว่ามึงไม่ต้องปิดไฟในครัวมองไม่เห็น
โอ้ ไปแล้วกูไปนอกบ้านแล้วกูว่าสติกูน่าจะเหลือศูนย์แล้วเนี่ย
มันไม่เสร็จ
มึงก็แค่ปิดไฟอ่ะในความมืดมันจะสติลดลง ผีมันก็เป็นแม่อ่ะมันก็เดี๋ยวก็มาหลอกมึงเองอ่ะบีบคอมึงอ่ะ
ให้อืม คือไม่ต้องหวังได้เฮียอะไรกันแล้ว
ไม่ได้หลอกนะจะมาบีบคอมึงจะร้องแล้วแอะ เอ๊ะแอะแอะ พูดมาแล้ว กูจุกอยู่กูจุกอยู่ หนีไปหนีไปกูจุกอยู่
ไม่มึงอะหนีไปมันตามมึงไปอยู่
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
ก็ ก็เร็วเนาะ ถึงว่ามันก็ในความมืดอะ
ปกติเลยเดินปกติเลยแค่มันหันในความมืดเฉย
มึงมึงก็ได้แค่เดินผ่านกูอ่ะไม่ได้เข้าอยู่ในใจกูหรอกไอ้ผี
โหจะปวดสัตว์ ยังไม่เลิกอีกเหรอ อ๋อ
ใครไปทำไอ้เฮียอะไรมันวะ
นี่เลยมึงยืนสู้กับผีไม่ต้องนั่ง
โอ้โห
มึงจะใจกล้าเกินไปละ
โหยืนสู้กับผีนี่แบบมันจะเก็บสแต็กได้แล้ว
แล้วมึงจะไปไหน มันมาแล้วเดี๋ยวเวน
<laughs> อ่าแล้วเหรอ
ฮัลละฮัลละโอ๊ย
บีบคอเพื่อนกูบีบคอเพื่อนกู
มันโยนห่อใส่กู
บีบคอเพื่อนกูบีบคอ บีบคอมัน
บอกว่าให้กูยืนสู้กับผีมึงอยู่ไหน
โค้ช โค้ชแอนเดอร์
เอ้า
กูไม่บีบคอเพื่อนกูไม่ได้บีบคอกูเออ
พี่มาเปิดตู้ดูศพเองดิ ตู้ตู้ตู้หน้าห้องเด็กอะ
เปิดเปิดไฟก่อน
ได้ตาไม่หลับมือดูตากูตากูไม่หลับไอ้เหี้ย
แต่ตูดมันกระดง เดี๋ยวเดี๋ยวกูแคปมาให้ดู แหมบันท้ายโค้ตรโดดเด้งอ่ะ
เฮ ย
เออมึงตามกูมาได้ไงในนี้
ตายในท่าแอคแตก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กูจะไปฟ้องเกมไอ้เหี้ยว่าเปิดโปรไอ้สัตว์โปรมอง
นี่ผลกรรมที่ทำมา
หันด้วยเหี้ย
ผมว่านะ
ข้าเป็นกู ข้าเป็นกูขึ้นมา ขึ้นมานี่
นี่ไง มูแต่กินไง
ซ้อมซ้อม
กูร้องจนที่ข้างบ้านเขาด่ากู
เฮ้ยตายจริงเลยสัตว์เออ
<laughs> กูก็ว่ามันหายไปไหนวะไอ้เหี้ยเข้ามาดูในตู้ทีแรกก็นั่งอยู่สักพักยืนบีบคอตัวเอง
ไอ้เหี้ยซ้อมซ้อม เฉย
เอาทำไมทีนี้มึงโง่ล่ะกูอยู่ในตู้มองไม่เห็นมึงจะฆ่ากูได้เลยไอ้เฮีย
นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิ
เนี่ยมันยืนโก่งตูดในห้องเด็กเนี่ยมึงไม่เห็นมันเหรอ
ไป
โอ้เกิน เอาทิ้งคู่กูด้วย ถึงกูจะเป็นวิญญาณกูก็มีหัวใจนะ เปิดประตูดิเฮียกูจะขึ้นไปด้วยเนี่ย เอาโอเคตายสามสิบรอบกูทำกูเก็บอีเวนต์ไง
สัตว์เอ้ย
กูต้องตายครบสามสิบไงกูตายครบแล้ว
โอ้ยเหี้ยปวดท้อง
กูได้บีบคอตัวเองไปสามสิบรอบ
<laughs>